สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับเซลล์ปีใหม่นะคะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เราเจอกันช่วงเย็นๆนิดนึงนะคะ วันนี้เจอกันแบบนี้ก็จะพาทุกท่านมารีวิวกับรถคันนี้เลยค่ะ กับรถรุ่น สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นะคะ กับคันนี้บอดี้ สองพันยี่สิบสาม สีบรอนซ์เงินค่ะ มีลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาอยากเห็นสีบรอนซ์เงินบ้างนะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ เอาสีบรอนซ์เงินมาให้ทุกท่านได้รับชมกันบ้างนะ อันนี้สีบรอนซ์เงินค่ะ รุ่นนี้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสี่สีนะ ก็จะมีสีบรอนซ์เงิน สีเทาแลมโบ สีดำ แล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทค่ะ กับคันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ อืม เดิมๆก็พร้อมใช้งานเรียบหรูลงตัวสายลุย ออฟโรดออฟโรดแบบเรียบๆสบายๆไม่ต้องอะไรมาก แต่ถ้าชอบแต่งก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ใส่คิ้วล้อ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก่อนอื่นบอดี้เดิมๆนะคะ อันนี้จากโรงงานเลยนะ ตัวนี้ในส่วนของกระจังหน้า Double Dimension สี two-tone จะมีลักษณะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ลากยาวกับสีโครเมียมนะคะ ตลอดเขี้ยวที่มีสองชั้นขนาดใหญ่เอกลักษณ์ประประจำรุ่นของตัว อีซูซุของเราเลยนะอืมผสมผสานกันกับในเรื่องของช่องระบายลมนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วย มาพร้อมกับโลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นบอดี้ สองพันยี่สิบสาม นะ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แตกต่างกันในเรื่องของราคานะคะ แล้วก็จะมีถ้าภาษาเซลล์มันจะมีในเรื่องของรหัสรถ การตัดสต็อกรถอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อืม โฉมหน้าก็จะได้ประมาณนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight ค่ะ อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะ และดีไซน์ไฟเลี้ยวให้แยกจากโครมด้านบนค่ะ มาอยู่ด้านล่าง ออกแบบเรียงเป็นแนวตั้ง รับกับในส่วนของไฟตัดหมอก ซึ่งตัวนี้ไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ อืม สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะคะทุกคน <laughs> เออ ใครที่ขี้เกียจล้างรถ <laughs> แนะนำเลยนะ แนะนำสีนี้เลยนะคะ <laughs> เออ อ่า ตัวนี้นะคะ ในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้ออลูมิเนียมอัลลอยนะคะ ก้านตัว วาย นะ หรือแบบคล้ายๆกับดอกไม้นั่นเอง อลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นสีแบบตะกั่วตะกั่วนิดนึง ยางที่ได้จากโรงงานนะคะ จะเป็นยางบิสโตนเนาะ ซีรีส์ยางที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะ อ่า ตัวนี้ด้านข้างจะมีโลโก้คำว่า V-Cross ที่เป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวารุ่นนี้ก็จะเป็นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างจะเป็นสีดำดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกค่ะ เป็นแบบ built-in มาภายในการปัดน้ำฝนแล้วนะ กับรุ่นนี้เกรด Z นั่นเอง บันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะ ดูไกลๆนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาตะกั่วนะคะ เข้ากับสีของตัวรถแล้วก็ตัวล้อแม็กที่ติดตั้งมาจากโรงงานมากๆเลยค่ะ อืม มือจับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของถ้วยรองมือเปิดที่เป็นเบ้ามือจับโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็กันลายกันอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตัวนี้มุมนี้นิดนึงนะคะ ถ้ามองด้านหลังจะเห็นโลโก้คำว่า สี่คูณสี่ Diff Lock ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่น ว่าตัวนี้คือตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะ ส่วนมุมด้านหลังนะคะ ตัวนี้ไฟท้าย Duosonic เวลาเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างทั้งสองดวงพร้อมๆกันนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี ให้ความสว่างไสวสวยงามชัดเจน ก็ให้รถที่ขับรถตามหลังเรามามองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โลโก้ แซด ดี ไอ ที่เป็นโครเมียมมาแล้วเนาะ มือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของถ้วยรองมือเปิดนะคะ หรือเบ้ามือจับโครเมียมแบบนี้ ก็กันลายก่อนแบบรอยขีดข่วนเนาะ และนี่จะเป็นโลโก้คำว่า Isuzu D-Max ที่เป็นโครเมียมมานะคะ กันชนท้ายนะ ออกแบบมาล่าสุดนะคะ Aerodynamic Built-in นะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ออกแบบมาให้ขึ้นลง สองสเต็ปนะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ใส่เพิ่มเติมในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองเนาะ ก็ถือว่าหล่อเรียบๆจบครบจากโรงงานนะคะสำหรับแบบนี้แบบเดิมๆเนาะ ราคา แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมในส่วนของภายในนิดนึง กุญแจที่ได้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ทุกคนจะได้มาอยู่สองลูกเนาะ เปิดมาด้านในนะคะ ที่พักแขนก็จะเป็นแบบ soft touch เนาะ หุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีเทาเนาะ ปุ่มควบคุมต่างๆ ตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black นะคะ ให้อารมณ์ของความหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้นเนาะ พับหูกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ปรับขึ้นลงเนาะ ด้านล่างสามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวเนาะ คอนโซลด้านบนสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังนะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่คู่หน้านะคะ ซ้ายขวา อ๋อ ด้านซ้ายและด้านขวา แอร์ manual นะคะ สามจุด ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์ เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม ปรับระบบขับเคลื่อน สี่ล้อนะคะ ปกติขับขี่อยู่ที่ สองล้อนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อความเร็วสูง สามารถเป็น เปลี่ยนเป็นสี่ไฮได้เลยนะคะ หรือขับเคลื่อนสี่ล้อความเร็วสูง ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สามารถหมุนได้เลยนะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น four low ก็กดลงแล้วก็บิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าไปแบบลุยๆแบบออฟโรดนิดนึง ล้อลอยนะคะ ต้องการล็อกล้อเราก็จะมีระบบ diff lock มาให้ด้วย มั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์ เพราะเรามีระบบ diff lock มาให้แล้วเรียบร้อย ด้านข้าง diff lock ก็จะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะ หลายๆท่านถามว่ารุ่นนี้มีตัวช่วยออกตัวบนทางลาดชันไหม ตัวนี้มีค่ะ แต่มันจะทำงานให้เราโดยอัตโนมัตินะ มันจะเป็นระบบ อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ เป็นระบบหน่วงเนาะ เวลาเราจอดบนเนินเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยออกตัว มันจะ มันจะสามารถ ทำให้ อ่า มัน มันจะไหลได้ประมาณหนึ่งฟุตอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่เขาบอกมานะ แต่มันจะ มัน มัน มันจะช่วยนะคะ มันจะชะลอให้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้ค่ะ ก็เราก็ต้องรีบเหยียบคันเร่งส่ง นะคะ เพื่อจะออกตัวจากบนเนินอะไรประมาณนี้ เวลาเราจอดบนเนินประมาณ สี่สิบห้า องศาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ ก็ลองดูนะคะ อืม แต่จะไม่มีปุ่มกดนะ ถ้าระบบไอ้ที่ช่วย ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะ ตัวนั้นมันจะทำงานให้เราโดยอัตโนมัติ อืม ประมาณนั้น อืม อ่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ หก สปีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เกียร์ถอยอยู่ข้างเกียร์หนึ่งนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็เอามือสอดจับขึ้นดึงขึ้นดันไปด้านหน้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้น เกล็ดแซดตกแต่งด้วยดำเงาหรือดำ piano black ให้ลงความหรูหราลงตัวสวยงามด้วยนะ เออ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ รุ่นนี้ขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ เป็นหุ้มหนังเนาะ อืม เดินด้ายด้วยด้ายสีเทานะคะ มีส่วนเว้าส่วนโครงนะคะ อ่า ออกแบบมาให้เวลาเราจับจะกระชับมือยิ่งขึ้น ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ มีตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยนะคะ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ หน้าจอ Super Vision เอ็ม ไอ ดี จะมีลักษณะเป็นรูปรถนะคะ ก็จะเป็น ทำให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม ถัดมานะคะในส่วนของเบาะตัวนี้นะจะเป็นเบาะกึ่งหนังแท้นะคะ ดีไซน์ล่าสุดนะอ่ามาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะคะ เป็นเบาะหนังก็จริงนะ แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อน เป็นเบาะที่สามารถระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น หลาย ๆ ท่านบอกว่าไม่ชอบเบาะหนังนะคะ เวลาจอดตากแดด มันร้อน มันเก็บความร้อนมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax สบายใจได้เลยนะคะ จะไม่ร้อนมาก <laughs> ใช้คำว่าจะไม่ร้อนมาก จะไม่ร้อนเลยก็ไม่ใช่นะคะ จะไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ ก็คือมีเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วยก็คือสามารถช่วยได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินได้ด้ายที่เป็นด้ายสีเทานะเย็บไปด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายเลยนะคะอ่าแล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะ ยังคงปีกข้างสองข้างมีขนาดใหญ่ เวลานั่งนะ มันจะรับกับสรีระของเราเลยนะคะ ทุกคน ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยอ่าเกรด Z นะคะ ในส่วนของเบาะปรับสูงต่ำนะคะ จะเป็นแบบปรับแมนนวลนะคะ อืมเอนหน้าเอนหลังนะคะ ขึ้นลง ปรับหน้าปรับหลังก็จะมีตะขออยู่ตรงนี้นี่นะ อืม แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ ด้านข้างพวงมาลัยด้านขวานะคะ เป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบ ควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ คือถ้าเราไม่ปิดระบบนี้ทำงานให้อยู่แล้ว คือถ้าต้องการปิดก็กดปิดนั่นเองเนาะ ด้านข้างก็เป็นปุ่มปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ก็ไปปรับตามการใช้งานของแต่ละท่านอีกทีหนึ่ง ด้านล่างมีใส่เหรียญให้ด้วยนะคะ วางแก้วน้ำตากแอร์นะคะ เย็นๆเนาะสบายๆ ช่องแคบด้านหลังนะคะ ก็จะอาจจะมีสิ่งของนิดนึงเพราะว่าเป็นรถที่รอส่งมอบนะคะ นี่จะเป็นผ้าคลุมแล้วก็พวก gift set แล้วก็สมุดรับประกันเล่มสีดำนะคะ อยู่ภายในตัวรถเนาะ สำหรับในส่วนของห้องโดยสารก็สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็กว้างขวางมากเลยนะคะสำหรับรถ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกของเราเนาะตัวนี้เป็นบอดี้ สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์นิดนึงแล้วกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เนาะอืมสำหรับ V-Cross จะมีเฉพาะ สามพัน เท่านั้นนะ สำหรับ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z นะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัย เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะคะ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านนี้เนาะ ก็มีมาในทุกรุ่นแล้วนะคะ กับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดนะคะ สังเกตเลยการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ อืม เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้าไปนิดนึงนะคะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้กับ สอง ประตู V-Cross สามจุดศูนย์ Z กับสีบรอนซ์เงินนะ ก็ถือว่า หล่อเรียบๆจบครบเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือ Facebook ส่วนตัวนะ ปีใหม่อีซูซุค่ะ เพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ผ่านช่องทาง YouTube นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบ ยังไงก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย